เอาละพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการดูทีวีแล้วก็มาอยู่กันใน Roblox map Bro Street กันอีกแล้วนะหลังจาก part ที่แล้วนี่เราไปเป็นตำรวจกันแล้วเงินเดือนมันไม่ค่อยพอกินแถมไม่พอกินไม่พอติดลบอีกต่างหากนะนะ ก็รอบนี้นี่ก็เลยมาเป็น the gang กันแล้วก็ไม่ใช่แก๊งธรรมดานะทุกคนนี่ผมอยู่แก๊ง Royal Thai Army ด้วยเห็นมันมีกลุ่มก็โปรโมทเลยเฮ้ยตอนเช้าอ่ะเข้าไปดูกับพี่พีแม่งกูโดนปลดยศไปแล้วยศมาแชลมาแชลกู เอาระวังนะถ้าไม่ให้ยศกูคืนกูไม่โปรโมทให้นะ map มึงอ่ะเฮ้ยพี่บ่าวคือใครวะ นี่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 โอ้ยนั่นเดี๋ยวตายเลย
มันลงยากอย่างวะ
แต่เขาไปแล้วพี่
เอามึงตายแล้วเหรอ
ไม่ พวกมึงไม่ลงมา
แม่งมันลงไม่ได้ติด
มันลงไม่ได้พี่มันติด
มันเอา sniper จ่อกูเลยยังมาชิดเลยแล้วเข้าเร็วรีบลงมาดิเร็วดิ
มาแล้ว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 
ฆ่ามันที ฆ่ามันที พวกมึงแม่งโคตรช้าเลยเหี้ยแม่งเอาเอดับจ่อหน้ากูบินเลยเมื่อกี้
ถ้าเราฆ่ามันได้ก็กำไรนะมันถือเอดับอะ ไปไหนแล้ววะ
พี่ พี่มันมีคนตามหลังมึงเข้าไปอ่ะมันมีมันมีมันมีมนุษย์กันแซดอยู่ด้วยอ่ะฮึบฮึบ
อุ้ย
มาลูกซองมาลูกซอง
ฮึบฮึบ
ไปเก็ตไปเก็ตไปเก็ต
เออมันพูดมันพูดภาษาฟิลิปปินส์พูดภาษาฟิลิปปินส์เนี่ย
มันพูดอะไรไม่รู้มันพูดอะไรไม่รู้ มันพูดอะไรไม่รู้
เฮ้ยภาษาภาษาฟิลิปปินส์ Filipino
ภาษาฟิลิปปินส์
เฮ้ยมันเสียงมันเด็กน้อยแบบแปดขวบเลยมึง
เออเออเอาแล้วโดนเด็กแปดขวบเล่นเขาแล้วไง ไฮ โอ้ยโอ้โหยิงเลยอ่ะไอ้เปรตไอ
เยอะยิงเลย
้ นี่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 โอ้โหมันโคตรเก่งเลยมันกระโดดม้วนตัววนหัวกูแล้วยิงดอกเดียวเลยอ่ะ
เออ มัน มันตัวได้ด้วย
แล้วแม่งเจอ pro player ฮัลโหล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 
¿Qué onda?
ไอ้เหี้ยกูโดนยิงตายอีกแล้ว มึงเป็นอะไรกันเนี่ย
<laughs> มันร้องแล้วมันเออ
ไอ้เหี้ย ไอ้กูเจอ
มันเกิดมากูตายเลย
กูเจอ
มันกรี๊ดแล้ว
พี่กูเจอเด็กกินอ่ะมันเป็น The Fat อ้วนนะพี่กูแป๊บนึงนะกูเจอ The Fat อ้วนนะกูพยายามจะฆ่ามันอยู่อ่ะ
มันอ้วน
เออมันเป็น The Fat อ้วนแล้วมันพูดมันมันเด็กอ่ะ พี่พี่พี่นี่ The Fat พี่พี่พี่
เฮ้ย
ชนมัน
อ้วนเฮ้ยเดี๋ยวมันอ้วน
ชนมันชนมัน
Me quiero agarrar los gatos.
แหมกูขับไปซื้อปืนก่อนดิกูไปยิงกับแปดอ้วน
พี่ แม่งเอ้ยมันวิ่งเร็วจังวะ
มันกำลังวิ่งตรงไปที่ร้านขายปืน
เฮ้ยไอ้แก๊งนี่มันไม่ให้ใครซื้อปืนเลยบูมันมันแคมป์อยู่
พี่พี่เราต้องไปซื้อปืนอีกร้านหนึ่ง
เออล้านล่างล้านล่าง
พี่พี่ซื้อซื้อเสร็จออกมาเลยพี่ยิงยิง The Fat อ้วนพี่
เราไปกูเราไปกูเราไป กูยิงกับแปดอ้วนดีกว่า
ไอ้เหี้ย The Fat อ้วนเฮ้ยไปเกตโดน The Fat อ้วนเฮ้ยไปเกตไปเกตถอยมาไปเกต
ไปไปเกต
โอ้ พี่ลงพี่พี่ยิง The Fat อ้วนเร็วเอาเลย
เพื่อนมึงเหรอเพื่อนมึงเหรอเพื่อนมึงเหรอเดี๋ยวมันจะตายละนิดเดียว
ไอ้พี่ The Fat อ้วน
เฮ้ยมันถือขวานได้ แฟนอ้วนเป็นอะไรวะ
เจี๊ย
แต่ยังเข้ามามันคว้าระเบิด
แม่งเหลือแต่ก้อนเนื้อเลยมึงมันบอกว่า I'm not kill you I kill you
ดังแบะเลย
เชี่ย
เราต้องรีบไปซื้อปืนก่อนนะตรงนั้นมันคืออะไรวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่น
ไม่มา
ไอ้เดอะแฟตอ้วน เดอะแฟตอ้วน
แม่งมันผิวปากใส่กูด้วย
เหี้ยกูต้องซื้อรถก่อนว่ะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ดีกว่าเว้ยแม่งเข้าไปร้านปืนก่อนด
อืมิเอามึงก่อนเลยเอามึงก่อนเลยเอามึงก่อนเลยเฮ้ยล่วงรถไปดี
เดอะแฟตอ้วน <laughs> ยืดไอ้ยืดเลยกูยิงสไนใส่ยืดเลย
เฮ้ยยืด
โอ้ยยืดเลยแฟนอ้วน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอเลี่ยนเอเลี่ยน
เฮ้ยแม่งมันว่ะ
เมื่อกี้มันตัวยืดเลย
แม่ง Barrett โคตรดีเลยว่ะ
หรอมันแรงเหรอ
เออเรายิงแบบแม่งกระโดดยิงกระโดดยิงไม่ต้องแรงอ่ะ
เฮ้ยพวกแก๊งมันนั้นมาแล้ว
เฮ้ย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 
โอ้ยมันยกมันยกตูดโชว์
Pará, no disparé, capo, no disparé.
พูดดีอะไรวะ
Capo, no disparé, capo, no disparé, por favor. No, me quieren matar. No, no, me van a revisar.
ไอ้เหี้ยแม่งมันเจ็บมากเลยอะ
แล้วแม่งกูรักเซิร์ฟพี่อ่ะนี่แล้วไง
เฮ้ยเรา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 สามารถซื้อปืนย้ำๆเพื่อซื้อกระสุนแบบสต็อกไว้เยอะๆได้ด้วย
ใช่เหรอ
เนี่ยที่ผมมี Barrett สี่สิบนัดเลย
เชี่ยเอาแล้วแกแม่งมันละ
ไอ้ขับไปร้านปืนข้างบนปะที่มันชอบแคมป์กันอะ
โอ้ยสต็อกสต็อกสต็อกไปเจ็ดสิบนัดเจ็ดสิบนัดเลย
เชี่ยอย่าตายนะเจ็ดสิบนัดเนี่ยเออเจ็ดสิบนัดก็พอแล้วแม่งแต่เงินเป็นแสนนะเติมโค้ดมาโคดี้
เฮ้ย
เฮ้ยแรป
รถ ไม่ใช่รถไหนอ้าวมึงคว่ำอย่างนี้
แรปเปอร์แรปเปอร์
ไปตำรวจ
เฮ้ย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 
ตำรวจ
เฮ้ยยิงตายคารถเลยกูขับรถอยู่ ไอ้เหี้ย
มันแกด้วยมันแก
คนอื่นมีตั้งเยอะไอ้ห่า
ยิงมันยิงมันยิงมันกระทืบ
มันไปเกตเนี่ยมันกระทืบหน้าบ้านอะไรกูเจ็ดสิบนัดเบรกเกต
เออรถเจลเลยรถเจลเลย
มันจับไปแล้ว
เฮ้ยมาอะไรกูเจ็ดสิบนัดให้กูตื่นก่อนเบรกเกตแก๊งทหารไทยเราจะแพ้ไม่ได้นะ
ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว
แล้วกูไดหนีเลยขับหนีเลยเกลืออะไร ปาระเบิดบนรถได้ปะวะ
ไม่ไม่รู้ลองดูดิ
เฮ้ยปาได้ปาได้ปาได้ อ้าวไอ้เหี้ยแม่งมันแล้วไงไอ้
ว้า ว
เฮ้ย
หมดเลย
แม่งโคตรมันไปเกตรอตื่นแป๊บนึง
อืมไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาเฮ้ยแก๊งพวกนั้นนี่หว่า
No me te regalo todo mi.
พูดมากพูดมาก พูดมากปากเหม็นเว้ย
เราเรียกพวกกันมานะ
เอามาดิแก๊งมึงจะสู้แก๊งทหารไทยได้เอ้ยพวกมึงขึ้นรถแล้วเตรียมระเบิดเร็วเข้าเราจะแหวกหน้าร้านไปแล้วปาเลยโอเคไหมไหนดูดิอยู่หน้าร้านเปล่า
เฮ้ยเนี่ยพวกมันเนี่ยที่เรายิงตายไปก็
เออเดี๋ยวเราไปหน้าร้านหน้าร้านหน้าร้านแม่งชอบกระตุกเว้ยชอบนั่งคุย นี่ไงเล่าปุ๊ระเบิดขวด
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
อ้าวล้มสองเลย
เฮ้ยได้ล้มล้มสองล้มสอง
อุ้ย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 
กูต้องกลับไปยิงกูต้องกลับไปยิงกูหวั่นไส้
จัดแม่งจัดแม่งอีกนัดดิ ฮึบฮึบฮึบกูใช้ step แบบมันเลยใช้ step แบบมันเลย ต้องกระโดดเข้าหัวมันน่ะไว้มันตีลังกามันตีลังกาเป็นแม่งกันแซดไอ้เหี้ย เฮ
มั้นตีลังกาไม่มันเฮ้ยมันเก็บหมดเลย
ย เราแม่งโคตรเก่งเลย
เฮ้ยสามร้อยนัดของกู ไอ้เอ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเก่งเลยมันเล่นโคตรเก่งเลย
มันเก่งอย่างวะ
Five minutes later.
โอ้ยร้านเต็มเลย มาเข้าไปได้ปะ
นี่แล้วกูปาเข้าร้านเลยเฮ้ย
เข้าร้านอีกลูก
เฮ้ย ปาเข้าร้านอีกลูกหนึ่งปาเข้าร้านไป
โอ้เฮลนะ
จิ้ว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 เออปืนพกยิงมันปืนพกยิงมันเอาเอาเอาไอ้ไอ้
เฮ้ยโดนโดน ล่วงล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
พี่ไม่ใช่ปืนพกปืนพกปืนศูนย์ศูนย์เจ็ดปืนศูนย์ศูนย์เจ็ด
ยิงอยู่ยิงอยู่อยู่อยู่ ไปขี่ขี่รถไปยิงไปไปเก็ตเราตายนะ
อย่าไปยิงกับมันนะมันเป็นยอดฝีมือต้องระวังมันเป็นสุดยอดนักฆ่าเอา
โอ้ ตายไปแล้วเอ้ยกู
โมเดลมันตัวเล็กยิงไม่โดน
กูจะเป็นไรต่อไปเออมันแบบจงใจทำโมเดลตัวเองเล็กอะ
เออ
จิ้ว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 โอ้ยการสาดการสาดโอ้ย
เอาคุณหนี
โอ้ยตายกูตายเลยตายเลยยิงโคตรแม่นเลยพวกเหี้ยนี่
มันเน้นโมเดลเล็กมันยิงไม่
เออ
นี่นี่นี่อ้า
นี่นี่นี่
วซัมบิดัมบิดัมเออเออวักกะวักกะเออเออเปิดไม้ใส่เลย แม่ง
อ้าวมองหน้ามองทำไม หมดแม็กเลย
เอ อแม่งเก็บงานนี่แววขึ้นเลยไปพวกเราแผนเดิมไหมปาระเบิดแล้ววิ่งหนี
ยังจะไปอีกเหรอ
มันเป็นอะไรกับร้านนั้นตั้งหนาวะทำไมมันชอบคลองร้านนั้นวะ
แม่งเรียกรถแล้วรถไม่ยอมออกมา
ไอ้เหี้ยกูเป็นบ้าแล้วกูเป็นบ้าเว้ย
กระดือมัน
พวกกูเป็นบ้าแล้วยังเก็บเอียงฟรีฟาร์มคีฟาร์มพวกเล่นไม่เป็นไอสแคนโนยูเมโวคากิอัสเม
ใส่กระสุน
เหี้ย
ใส่กระสุนเพิ่ม
แล้วใครจะเก่งไปกว่าร้านปืนนี่วะ
แม่งกูกูแค้นตำรวจวะ
มึงแค่ตำรวจทำไมวะ
มันอยู่ไหนวะแม่งมายิงกูตาย
แม่งบุกสถานีเลยบ้าเพื่อนเอาเลยบ้ามาบุกสถานีเลยเข้าไปอยู่ข้างในเลย
เออเอาดิ เดี๋ยวกูกูซื้อปืนพกแป๊บมันจะได้ยิงยิงบนรถได้
ไปพวกเราบุกสถานีตำรวจเลยกูจะเข้ากระโดดเข้าไปแล้วนะเว้ยไปยิงพวกมันข้างในเลยแม่งโคตรเปรี้ยวเลยนี่ฮะ อาร์ เอส พี ดี อาร์ เอส พี ดี แล้วก็ว่ากันไหนวะ ตำรวจคนไหนยิงเพื่อนผมวะ
อาจจะเป็น safe zone นะข้างในอ่ะ
ไม่เป็นเว้ยมันยิงได้
ไอ้เช็ค
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาบุ้มบุ้มข้างหน้าบุ้มสองคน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 
มันยิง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 
ไปเป็นเซเตอร์ยิงกู
เอาตัวใกล้ๆก่อนตัวใกล้ๆก่อนตัวใกล้ๆก่อน
ตายตาย
เออเออเออ
บอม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 
เรียบร้อย
เออ
มันอยู่ในรถแต่มันยิงไม่โดน
ทำไมมันยิงไม่โดนวะ
เฮ้ยเชเล็กยิงเราเชเล็กยิงเราเชเล็กเป็นตำรวจเชเล็กเป็นตำรวจ
อย่าอย่าจับอย่าจับห้ามจับโอ้ยเฮ้ย
มันมันเกิดข้างๆอ่ะมันเป็นตำรวจอ่ะ
อย่า อ๋อ เฮ้ยใครปาระเบิดเยี่ยมมากเลยพลิกสถานการณ์สถานการณ์
ระเบิดผมระเบิดผม
โอ้กูโดนเจล
ทำให้กู สถานการณ์ทำให้กูเร็วกว่าเดิมอย่าขอร้องไปเก็ตยิงมันไปเก็ตไปเก็ตนี่ตัวขวาเอาตัวขวาก่อนเออเรียบร้อยครึ่งนาทีเลย
กระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนหมด
เอาไหมอ่ะมึงเอาไหมอ่ะกูฟันมึงนะตำรวจ เอาแล้วกูเสียบใต้หน้าคุกเลยกูเสียบใต้ กูเสียบใต้หน้ากรงขังเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันยิงกูข้างในคุก
แม่งเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันมันตีอะไรคุกได้กูเพิ่งรู้ไอ้เหี้ย เกมแม่งอิสระชิบหายเลย
แม่งเจอกระสุนห้าร้อยนัดปืนพก กูจะยิงแต่บนรถนี่แหละไอ้เหี้ยตำรวจโดนกู
ไอ้เหี้ยเน้นเน้นโป๊ก damage นะ
เออ
เฮ้ยแม่กูอยากเล่นด้วยว่ะเน้นโป๊ก damage
เอ้ ยยิงแบบบนรถอะมันยิงเราไม่โดนหรอกพวกเนี้ยมันนุ
Five minutes later.
นี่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 
โอ้ ยเฮ้ยสายโป๊ก damage ว่ะ
เฮ้ยไอ้ลูฟี่มันเป็นตำรวจ
เฮ้ย
ไอซ์แคนนอยูเบโบ
คุยคุยกับมันก่อน
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
เฮ้ยเออว่ะเฮ้ยเราทำอย่างนี้กับมันไหมเล่นกับมันหน่อยดิ
แม่งกูสตันไปเรื่อยๆสตันจนมันออกไปเลย
เรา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 ไปหาที่ซ่อนอยู่ไหมเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวมีคนเห็น
เออต้องไปหาที่ซ่อนก่อนไหมเอ้ยมีคนเกิดตรงนี้มีคนเกิดตรงนี้เฮ้ยพวกพวกไอ้คนเก่งนี่หว่ากูยิงเลย
ไปเก็บไปเก็บมีคนมาไปเก็บฆ่ามันไปเก็บ
อันนี้
น้องสาวเออ
เออนี่เท่านี้ก็สตันได้สองคนละ
อ่าแล้วเปกมันผนึกมัน
พวกกูฟันดึกแล้วไม่ให้เล่นเลย
<laughs>
พามันไปที่ที่มันเนียนๆหน่อยในซอยในซอยที่ไม่มีใครมองแน่นอน
เออเออเออในซอยเนี่ยในในซอยมาเฟียเนี่ยพี่พามันเข้ามาในซอยมาเฟียเนี่ยไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นไม่ให้เล่น
ไม่ตื่นครับ เออยาสลบหนึ่งดอก
ไอ้เหี้ยพวกกูเทมไดโนเสาร์ในอาร์คอยู่ไอ้เหี้ยต้องค่อยๆให้เบอร์รี่ดำ ให้บ้า
เฮ้ยรถรถใครวะ
ใครมา พักพวกเลย
เออเดี๋ยวกูอาจจะไปหามาอีกสักคนหนึ่งนะ
เฮ้ยมันมันมาพี่มันมาแน่นอนมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยตำรวจตำรวจมามาช่วยตำรวจมาช่วย
ตำรวจตำรวจตำรวจ
โอ้ยไปใส่เกาะว่ะ
เฮ้ยมาใส่เกาะมาแม่งยิงไม่แตกว่ะ เฮ้ยมาลงมามาลงมามาลงมา
เติมยัง
แย่แล้ว
แย่แล้วกูตายช่วยกูด้วย
พี่ไปเก็ตไป เฮ้ย
กูขอโทษ
พี่ไปเก็ตสตาร์ทรถไว้ไปเก็ต
เฮ้ยมันมันมันกินโค้กแล้วสู้กูรัวๆเออ
แบงกูจะล้างแค้นให้มึงเองไอ้เหี้ยกูจอดวีก นี่ไง อย่าตามมาอย่าตามมาตามมากูยิงนะเว้ยแม่งตดแตกใส่กูด้วย เอาเรียบร้อยเอ้ยมึงเอามาเอามาเอา
อืม ไอ้ล่วงเลย
เอาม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 า
มาเอามา เอาไอ้เหี้ยแล้วกูได้สี่เตอร์แล้วไง
มาเปิดเพลงสไปเดอร์แมน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งแต่กูปิดไมค์เลยไอ้เหี้ยเอามาสตันไว้ทั้งเซิร์ฟเลย แม่งอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยถ้ากูสัญญาถ้าไอ้เป๊ปซี่แมนโดนกูยิงกูจะไม่ให้มันลุกอีกเลย
แล้วพวกกูแม่งเสือกคิดวิธีอุบาทอย่างนี้ได้ไง เฮ้ยมันออกไปแล้วตัวหนึ่งว่ะมันทนไม่ไหวว่ะมันเจ็บปวดว่ะ
อ่า
เฮ้ยกูเจอแป๊บซี่แมนลีกูเกือบตาย
ลูฟี่ทนไหวป่ะ
แม่งมึงคิดดูดิถ้าเราเอามากองหมดเซิร์ฟอะแล้วให้กูกด E ทุกตัวเวลขึ้นตายห่า
เออมาพิมพ์หยาเลยหยาบคำหยาบโดนเซนเซอร์
เลย นี่มันพิมพ์มันพิมพ์มันพิมพ์ดาบใส่เราแล้วเว้ยพวกมันโมโหแล้ว
เฮ้ยพวกมันมาเข้ามาแล้ว
ไปเก็บไปเก็บไปกูไปเก็บ ว้าวดอกเดียวตายเลยเออ
ไม่ต้องกระทืบแล้วทั้งนั้นแหละ
ไปเก็บ ไปเก็บไปเก็บกระตือปิดงานไปเก็บรีบปิดงานแล้ว
รีบเป็นการรีบเป็นการรีบเป็นการ
รีบปิดงาน รีบปิดงานแล้วแม่งคนเก่งเลยอ่ะ วิพี่มึงเจอ pro player ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันหลบกูได้หมดเลยอ่ะ
เออมัน มันมันกินยามันกินมันหลบด้วยกินยา
มึง
เออมันมันมันกินยามันหลบโอ้โห
แล้วหลบ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วตายแล้ว
มันเรียกมือปืนมามันเรียกปืน
ไอ้เหี้ย แม่ง
เรียกมือปืนมาวะ
มันเรียกแม่งเรียกเรียกขายใหญ่ pro player มาว่ะไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้เรียกผัว
ไอ้เนี่ยมัน
Five minutes later.
พวกมึงมันมีร้านปืนลับตรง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 จุดที่มันเป็นหมวกดำอ่ะมีเกราะระดับสูงมีระเบิดมีทุกอย่างเลยมันมีร้านปืนร้านที่สามเว้ยแม่งเอ้ยแล้วมันมีอยู่สิแล้วกูมาแล้วไงด้วยปืนสุดรักเกอ เฮ้ย
มันขี่บนรถน่าจะขี่บนรถได้นะ
ได้เลยกูยิงไปแล้วบนรถน่ะไหนพวกมึงอยู่ไหนวะ นี่ลูดหมดเลยไอ้เหี้ยกูไปซื้อกันสักพันนัด เอ้ยใครไม่เสียง
รูปหมวกใช่ปะ
ใครเสียงอ้วกวะพี่พี่มาทางนี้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 นี่นี่นี่ร้านนี้ร้านนี้มันจะมีตัวอ้วกอยู่ในนี่ร้านนี้มีอยู่สี่เว้ยได้เสียงอ้วกปะ
ได้ยิน
โอ้ยสี่ห้าหก เจ็ดแปด
บูมมาแล้วบูมบูม
เก้า ไอ้ไอ้ไอ้กูใจก่อน
เปิดเปิดเข้ามาด้วย
ไอ้ไอ้กูใจไอ้กูใจอยู่สี่กูก่อนกูไป กูไปก่อนไอ้เหี้ยอยู่สี่กูกูซื้อมาตั้งพันนัดไอ้เหี้ย
ทำไมเสียงอ้วกแตกเต็มเต็ม
แม่งได้ยินเสียงกูไอ้เหี้ย
โอ้ อยู่สี่
คนไปห้ากันกูยิงแม็กเดียวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่าอยู่สี่พันนัดกู โอเควิซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการดูเซทีวีแล้วก็เกมโรไซของเราเป็นยังไงกันบ้างแม่งโคตรมันเลยนะเดี๋ยวกูจะไม่ฝึกเทคนิคไอ้กันกระโดดยิงอะไรพวกนั้นก่อนถ้ากูเก่งเมื่อไหร่แล้วประกันได้เลยว่าพวกกูยึดเซิร์ฟแน่นอนพวกน้องเบาเออก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องลากันไปก่อนสำหรับใครที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ในคลิปนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย